เปลือกเมือกเปลือกเมือกน่ากินมาก
เปลือกยังก็ค่ะ
เปลือกเมือกเคี้ยวหมาก
เปลือกเมือกเคี้ยวหมาก
อืม
ยาก็ไม่ค่อยเคี้ยวบ่นี่บ่
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเลาะตลาดริมโขงนะคะ
คนกินหมากก็เคี่ยวดีนะฟันดีด้วย
หมากนี่ไม่ต้องถามนะว่าซื้อฝากใคร
ถุงละห้าสิบ
นี่นะคะ ความน่ารักของป้านะคะ ก็จะมักจะซื้อของฝากนะคะ ให้ปู่ให้ย่านะคะ ให้พ่อให้แม่นะคะ ถ้าเจอนะคะ ก็จะซื้ออยู่เป็นประจำนะคะ
นี่เจ็ดสิบค่ะ เอารุ่นไหนจ้าพริกน่ะ ครึ่งกิโลร้อยถุงละยี่สิบ
มีเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์เลย โอ้ยยอก ฉันลอกเอง
ห้าสิบจ้าถุงใหญ่ห้าสิบ
ส่งเราแม่ของหลายปานนี้มันเอาไปได้ เอาไปส่งเรา เด็กขี่มอไซค์เลย
เครื่องย่างตับ
ไประเบิด ยังรอยังอีก
เบิดแล้วเหรอวะ
ได้แล้วได้หรือเปล่า
เอาคือได
เอานี่นี่ เห็นเบื้องหน้า
มันกินได้เลยไหม โอ้
นานนานนาน นานนาน มันงวดที่แล้วได้หกหนึ่งอ่ะ
ฮะ
งวดที่แล้วได้หกหนึ่ง
ที่ออกสามตัวท้าย
อ๋อโอเค แปลมาหรอวะ
มันสิลืม มันนั่นออกแล้วเด้
ฮะ
นี่จะออกแล้วเด้ประตูนี่ มันเบิดแล้ว
เอาคอยจะไปหาผู้สาวยัง
อ่ามันบ่แม่นะ
เอาไปปูหนังเก็บ
หืม
บาท
ฝากคนที่ท่าน บ่ไปฝากผู้ฟัง
มันไหนไม่ใช่พูดนะไหนเขาเอา เป็นสี่ห้าสิบมัดก็ขายราคานี้นี่ขายให้หน้าร้านน่ะราคาส่งแล้วนะราคาส่งลูกค้าที่เอาเยอะๆแล้ว
มัดมัดเท่าไหร่ค่ะ
เจ็ดสิบบาทครับ
สิบบาท ยามยามมันหนึ่งปูมันหนึ่ง เขาเอาอยู่บ่วะ
อืมไปท่าน
กินอยู่บ่ ย่ำกินย่ำหนาวเนาะ
เออเพิ่มไปจี้กิน ถ้าเพิ่นเอาไปยำเล่น
สองมัดร้อยสี่สิบ
อืม
เอามาสี่มัดเนาะ
สาม สามมัดร้อย
ฮะ
สามมัดร้อย
สามสามมัดร้อยบ่เขาขาย
เฮ้ยสามมัดสองร้อย <laughs> สามมัดร้อย
สามมัดสองร้อยบ่ค่ะ
ขายไม่ได้ครับไม่มีกำไร
ต่างว่าไม่ได้
มัดละเจ็ดสิบสามมัดสองร้อย
ไอ้นี่ขายขายหน้าร้านให้เท่าที่ส่งเขาเป็นร้อยมัดแล้วเด็ ส่งราคาไอ้ขายให้ราคาส่งพ่อค้านะ
ที่ค่ะเรายังตัดเย็บ
ไม่ใช่หนังเกลือเหมือนของเรานะฮะนี่ น้องเขาดองเกลือแล้วมาขายเลย
สามารถ
ครับ
กินหน้าหนาวดังไฟพิงกันท้องหน้าเฮา เออเดี๋ยวไปหาหมองนางก่อน คุณก็ให้แต่ต้องทำ
แม่นเขาเจ้า
เลาะตลาดนะคะ ตลาดอยู่ตรงนี้ก็
ผู้สีใสยังไงเบิ่ง
โอ้โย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 
ไปบ่เนี่ยซื้อซื้อตั๋วน้ำเพิ่นเลยถามไปเลยเจ้า
เรือหน่อยนึงเว้ยน้ำมันย่านน้ำ จอมมันเขาเจ้ากี่เรือ
นะเขาจะนั่งเรือ
ข้านั่งเนี่ย มันค่อยพอมันค่อยพาพายเรือไปทางหนองแกง นั่นเห็นไหม เนี่ยประหยัด ไม่ได้เปิดกับเขาได้มันนัวแล้ว เจ้าให้เขาไปครัวเอา ฝากพ่อไปเอาไป เอารถเข้าไปมือว่าได้ยินข่าวว่าเด่นมีพ่อจะฝากกระลำไปแจกปีใหม่ตัว
แม่นบ่
เออ คนละหัวละหัวบ่เรื่องเฮือละหัวว่ะ หัวกระลำ เออ โอ้คนกระลำมากมากมาเรียบอะไรคนจะกระลำเมื่อ ได้หนังเค็ม ได้ขี้เสียด
เสียไปฝาก
ขี้เสียดไปฝากไปเยผ้า
ไม่
ขี้เสียดกับหมากเกี่ยวหมาก นางเข้มโอ้มาตลาดมันเอานางเข้มนะเฮาเนาะ สามมัด แค่ว่าอันไม่ได้ว่าเฮากับหนาวอากาศหนาวที่ยังใช่กินไม่ได้ ถ้าเฮงมักตู้มันบอกกับแกบ
มันก็ใจสามศูนย์เจ็ดต่อ
หืม ไป
อันนี้มันใจสามศูนย์เจ็ดต่อ
โอ้
สามศูนย์เจ็ดครับผม ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ด
นะคะป้าก็ได้ของฝากนะคะ เต็มไม้เต็มมือนะคะ ไปฝากใครนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดิน
มากินน้ำยุบ
นะคะ
ตอนไปก็ได้กินตอนมาเก็บปลาเขาแล้ว
ทางกลับ นะคะ โอ้ยวิวโขงนะคะ วิวน้ำโขงเนาะ นี่ มีตลาดนัดนะคะวันนี้ตลาดนัด ก็ของก็เยอะนะคะ ของก็เยอะมากเลย ดูยายสมรก็ได้ถือช่วยนะคะนี่ ในแขนปุ๊กก็มีนะ อ่าที่ป้าซื้อไปฝากนะคะ
บ่ได้บ่ได้ไปกวนน้ำมูลนะเถื่อ
เข้าทางพูน ได้เกาลัดลูกใหญ่มากนะคะ แล้วก็ หนังเค็ม โอ้ยบรรยากาศลมหนาว ลมหนาวพัดมา วิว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  อยู่นี่ <laughs> ให้ดูบรรยากาศริมโค้งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ โอ้ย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 ว่าจะว่าจะว่าจะว่า พุน่าเขาปลูกผักพุน่า เขาปลูกผักเขางามๆพุน่า พุน่าดอกผักไหม นี่ไง
เอาไปลวกจิ้มเลยเขาลวกไม่ให้กินเนี่ยหมอ
นี่ไงเขาปลูกผัก
ฉันกับบ้านที่เราไปทำบุญนั่นแหละ
ย่างลงไปแตะบ่
ไปที่ล่ะ
น้ำโค้ง
เอาไปไป ทานงามนะคุณดูดอกผักงามงามเห็นไหมก็ลวกไปกินน้ำพริกอร่อยแล้วหวาน
อร่อยมากเลย
อร่อย มากผักมันถูกเนาะ เขามาซื้อของกลับบ้านเขาอันออกเรือเต็มเรือพี่น้องเลย เขาก็มาซื้อของบ้านเราเราก็ไปซื้อของบ้านเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ